ครับ อันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งนะครับ ก็อยู่กับน้องตูมตามที่ ที ที Car Wash ที่บ้านไผ่นั่นเอง ก็พาเจ้า หกห้าศูนย์ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ คันนี้นะ ปี สองพันสิบแปด ของเรามาเคลือบแก้วนะครับ ก็ให้ดูรอบๆก่อนเลยนะเพื่อนๆ จากสภาพ เก้า เดือนผมไม่เคยล้างเลยนะ นี่ให้เพื่อนเห็นไหมนี่หน้าตา ใสกิ๊บ ก็ล้างอยู่นานมากประมาณนี้นะครับ ล้างโอเคใสมากแทบจำไม่ได้เลย ก็ ราคา บอกราคาก่อนเลย ให้ดูราคาอุปกรณ์ก่อนเลยนี่เพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า นี่หน้าตาอุปกรณ์ ก็เป็นตัวขัด ตัวขัดทั้งหลาย นี่นี่ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกเนาะ ตัวคืออะไรเนาะ แล้วก็มีตัววัดไมคอนด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นเคลือบแก้ว
เก้า เอช
เก้า เอช ยี่ห้อ ที ที Win นี่ประมาณนี้เนาะ ก็ สเต็ปนี้เริ่มต้น หนึ่งพัน บาทนะเพื่อนๆ ก็ทิ้งรถไว้ประมาณขอถ้าทั้งคันเนี่ย ไซส์นี้ สามพัน ถ้วน
ใช่ครับ
ทิ้งรถไว้ หนึ่ง วันมาเช้าเย็นรับกลับได้เลย แต่ถ้าไซส์ใหญ่ขยับขึ้นมา ตัวนี้ก็จะประมาณ สี่พัน เท่าไหร่นะ
ประมาณสี่พันถ้วนครับ
สี่พัน ถ้วน ก็เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา คำว่าเต็มระบบของที่นี่ก็คือล้างรถแบบว่าละเอียดมากนะเพื่อนๆ แล้วก็คือเคลือบแก้วทั้งคันก็คือ สามพัน ของไซส์เล็กเนี่ย ก็คือเคลือบทุกอย่างที่เป็น เป็นล้อยกเว้นจานดิสเบรก ใช่ไหม แล้วก็พวกความร้อนต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ ที่ ที่จะส่งผลกระทบกับ performance ยางเยิงเนี่ยเคลือบไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ แค่ล้างลงแว็กก็อันตรายนะนะ บิ๊กไบค์ก็ระวังด้วย แต่อันนี้ คือของเราเนี่ยพันหนึ่งรวมล้างด้วย คือผมเนี่ยเอาเฉพาะแค่ถัง ถังเนี่ยแค่ถังอย่างเดียวก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว พอดีเวลาผมมีจำกัดเนาะ ถ้าทั้งคันเนี่ยมันจะถึงเย็นแล้ว ซึ่งมันใช้เวลามากประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องเขาดูขั้นตอนก่อนเลยดีกว่า มาถึงวัดความหนาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ มาดู นี่นะเพื่อนๆสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับ นี่ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกความหนา
ตัวนี้จะก่อนเคลือบนะครับ
ก่อนเคลือบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปึ๊บ กล้องโฟกัส โอเค โฟกัสละ อ่ะ ขึ้นไหม เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ ก่อนเคลือบก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เนาะ
ยี่สิบสอง
เห็นไหม เห็นไหม
ศูนย์จุดสองสองมิลลิเมตร
ศูนย์จุดสองสอง มิลลิเมตรอ่า
ใช่ครับ ถ้าเป็นไมครอนจะอยู่ที่ เดี๋ยวสักครู่
อ่า ซึ่งตัวนี้ก็หาซื้อได้ง่ายเนาะ ตามท้องตลาดทั่วไป แพงไหมตัวเนี้ย
ตัวนี้ประมาณพันกว่าบาท
พันกว่าบาท อ่า ตัวนี้เป็นไมครอนเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ศูนย์
ศูนย์ใช่ครับ
จุดแปด ไมครอนความหนาของชั้นสี ซึ่งมันดีมากนะ ซื้อมาก็เอาสามารถที่จะตรวจวัดพวกรถมือสองได้ ถ้าเจอตรงไหนสีผิดเพี้ยน
ใช่
สีปงสีโป๊นี่เสร็จเราแน่นอน อันนี้เขามีเครื่องมือวัดเนาะประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก่อนใช้ก่อนเคลือบถังเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลังเคลือบกันเนาะ ก็มาที่นี่ก็มั่นใจได้นะ สบายๆ ก็คือเคลือบแบบว่ามีแอร์ ไม่มีฝุ่นแน่นอนประมาณนี้นะ เคลือบอยู่ในห้องแอร์นะ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ขั้นตอนเบื้องต้น พอเราวัดเรียบร้อยแล้ว เราทำอะไรต่อครับน้อง
อ่าเราจะเตรียมผิวครับ
ตุมตาม เตรียมผิว
ใช่ครับก็คือ
อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี
ใช่ฮะ
น้ำยาขัด
น้ำยาขัดของ สาม เอ็ม
สาม เอ็ม เลยตัวนี้
ใช่ฮะ
อ่า
จะเป็นเบอร์หนึ่งจะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งฮะ
อืม
ใช่ครับ
ก็คือเตรียมผิวขัดก่อน
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้อย่างที่พี่ถามไปก็คือสติกเกอร์ warning ตัวนี้สามารถเคลือบทับไปได้เลย
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรกับรถทั้งสิ้นเนาะ
ใช่ ครับ
ก็อย่างที่บอกไป ขอให้มีไว้เนาะ ห้ามแกะ
ใช่ครับ
เพราะถ้าแกะปุ๊บราคามือสองอาจจะตกได้ เขาจะตีไปว่า รถทำสีมาประมาณนี้นะ ห้ามแกะนะเพื่อนๆ ใครมีสำคัญมากนะครับ คนซื้อรถมือสองเขาดูละเอียดสุดๆนะ อ่ะ เริ่มกันเลยไหมอ่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ ให้น้องเขาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราดู อยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ อ่ะ มาถึงเสร็จปุ๊บ มีปั๊มลมด้วยนะ เครื่องขัด ก็ตรงนี้ก็กว้างนะเพื่อนๆ รับทั้งรถกระบะด้วยนะ แล้วก็รถเก๋งด้วย ถ้าเป็นรถเก๋งไซส์เล็กอะรับเท่าไหร่อะเคลือบแก้วทั้งคันอะ
รถเก๋งไซส์เล็กจะเริ่มต้นที่ หกพันห้าร้อยบาท
หกพันห้าร้อย บาท
ใช่ครับ
ก็ทิ้งรถไว้ประมาณ กี่วัน
สองวันครับ
รถทิ้งรถไว้สองวันเนาะ
ใช่
ก็ดูแลหายห่วงนะ ก็จอดร่มตลอดนะ ไม่ต้องห่วง แล้วกระบะไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่จะอยู่ที่ เริ่มต้นที่เจ็ดพันเก้าครับ
เจ็ดพันเก้าร้อย ก็คือทิ้งรถสองวัน นะ สองวันเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับสองวัน
อ่า สองวัน พวกสี่ประตูทั้งหลาย อ่ะ ดูดู นี่ขั้นตอนนะครับการขัด โอ้โห ละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย นี่ ขัด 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 ออก
ตัวนี้จะเป็นเครื่อง ดี เอ ครับ
อือหือ เป็นเครื่อง
ใช่ฮะ
ที่เขาออกแบบมาเฉพาะ
ใช่ครับเป็นระบบ
อืม
ใช้ลมครับ
อืม ไม่ ไม่ต้อง ไม่ได้ใช้มอเตอร์เนาะ
ใช่
อันนี้มันใช้แบบสายลมนะ นี่ก็มาดูว่าเขาจะขัดยังไงนะครับเพื่อนๆ โอ้ นี่ดูผ้าเขาดิ นี่ ดูขั้นตอนเขานะครับ แค่ถังอย่างเดียวนะเพื่อนๆล้างก็เป็นชั่วโมงแล้วนะผมนั่งเฝ้าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยพันหนึ่งอ่ะถังอย่างเดียวไม่แพงนะเพื่อนๆเข้ามาใช้บริการได้นะครับ เพราะว่าประเด็นคือผมขับตามรถสิบล้อแล้วเนี้ยหินมันกระเด็นมาใส่ตัวผมเพื่อนๆแล้วเนี้ยมันก็ลงไปที่ตรงนี้ อืมปัดออกแทบไม่ทันเลยนะ เพราะนั้นเนี่ยถังเนี่ยสำคัญมากนะเพื่อนๆอย่าให้มันเป็นร่องรอยเด็ดขาดเลยนะ แล้วก็ต้องดูแลกันไปนะครับนี่ประมาณนี้ ก็อันนี้จะเป็นเบื้องต้นนะก่อนขัดนะ เดี๋ยวจะเป็น อี พี สองแล้วก็ดูไปเบื้องต้นก่อนเนาะ แล้วมี อี พี สองด้วยนะในการที่หลังขัดเสร็จแล้วว่ามันเป็นยังไงนะก็ให้ติดตามกันไว้นะครับ นี่ นี่มีคลุมผ้าด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะกันกระเด็นใช่ไหม
ใช่ครับ
กันน้ำยามันกระเด็นกัน
เด่นน้ำยา
นู่นนี่นั่นนะครับ ง่ายๆก็เหมือนแบบว่าเราเอารถมาสปา อืมนี่ ประมาณนี้นะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยเริ่มขัดนะครับเดี๋ยวเราดูขั้นตอนนะครับ เออขัด โอ้โหมาดิเงาแบบ อืม โอ้โหเห็นแล้วเห็นความเงาเลย อืม อืม อืมอันนี้เราเรียกว่าขั้นตอน clearing เหรอ
ใช่ครับ
clearing ปรับ
ใช่ครับปรับสภาพ
สีผิวก่อน ปรับสภาพผิว
ลบรอยขนแมว
ลบรอยขนแมว
ใช่ครับ
พอเสร็จปุ๊บ น้ำยาตัวถัดมาที่ใช้ก็เป็นตัวนี้เนาะ
เป็นตัวที่สองครับผม
ตัวนี้ ก็ต้องทำซ้ำเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ครับ
อื ม แล้วก็มาตัวนี้
ใช่ครับตัวนั้นจะเป็นขั้นตอนที่สามคือขัด
สาม
ขั้นตอนสุดท้าย
พอสามเสร็จปุ๊บก็ค่อยไปตัวเคลือบแก้ว
ใช่ครับผม
แล้วก็ต้องขัดอีกไหมไม่ต้องละคันนี้ ก็รอเป็นเซรามิก
ใช่ครับรอน้ำยาแห้งปุ๊บ
รอแห้ง อืมแล้วก็มาวัดอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไป อันนี้เป็น อี พี แรกก่อนให้เพื่อนๆเห็นขั้นตอนก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว อี พี สอง ค่อยมาดูกัน โอเค คลิปนี้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เป็นชื่อคลิปเลย มีอะไรก็เข้ามาที่ร้าน ที ที Car Wash ได้นะครับที่บ้านไผ่ คลิปนี้ไงก็ต้องขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ